ฮัลโหล ขอบคุณมากนะคะสำหรับไอ้ข้าวเหนียวมะม่วงอันเนี้ยแม่ไปตลาดมาใช่ไหม
ตลาดห้วยขวาง
เออแล้วก็แบบอะไรนะแม่เล่าดิ
น้องคนที่อยู่ขายผลไม้กับข้าวเหนียวเนี่ย แม่ไปถามเขาว่าโลเท่าไหร่
เออเอาง่ายๆคือเดี๋ยวเราจะเล่ารวบรวมให้เลยวันนี้แม่ไปตลาดมานะคะแล้วก็ไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงที่จะมาให้จ๋าแล้วก็ซื้อของไหว้พระแล้วบังเอิญว่าน้องคนขายอะเป็นเจ้าของร้านเขาก็แบบว่าอ้าวอันนี้ใช่แม่พี่จ๋าหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูไม่คิดตังค์หนูให้ฟรีๆไปเลยเฮ้ยกินเลยค่ะของนี้
เขาบอก เออ
ของพี่เลยขอบคุณมากอร่อยมากเดี๋ยวกินให้ดูเลยว่าอร่อยจริง คือข้าวเหนียวร้านเขาอร่อยดีนะแม่เนาะ
หนูรักพี่จ๋าหนูต้องการให้พี่จ๋ากินของของหน
เออ เนี่ยเดี๋ยวูกินให้ดูเลยนะ
โอ้โห
อ้าว
ข้าวเหนียวกระเด็นมาหานี่เลยโทรศัพท์เลย
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริงคือข้าวเหนียวร้านนี้มันหอมมากโปรโมทให้เลยร้านอยู่ตรงไหนแม่
อยู่
อยากรู้ว่าร้านอยู่ไหน
อ่า
มา
ลงห้วยขวางแล้วอยู่ขวามือก่อนถึงสะพานลอย
คือเลี้ยวเข้าไปเลยบาร์บีคอนเน่ไปอีกใช่ไหม
ใช่ตรงมาเรื่อยๆเลยตรงตลาดสดห้วยขวางอ่ะจะอยู่ล็อกขวามืออ่ะ
อ่า ตลาดสดห้วยขวาง
ข้ามถนนมาแล้วก็จะอยู่
เอาง่ายๆใครเป็นเจ้าของร้านข้าวเหนียวมะม่วงจานนี้นะคะและที่ให้แม่ของจ๋ามาฟรีไม่คิดตังค์ติดต่อจ๋ามาหน่อยเดี๋ยวจ๋าจะโปรโมทให้เอ้ยอร่อยจริงร้านนี้โอเคเลยแล้วเขาขายไม่แพงด้วยใช่ไหมแม่แต่เดียได้มาฟ่รีมันถูกกว่าแบบไม่แพงอยู่นะ
ใช
วันนี้วันพระก็เลยกินมากินข้าวเหนียว กับไข่ต้มก็ดีมากน่ารักมากมีข้าวเหนียวมะม่วงให้กินด้วยก็ถือว่ามันไม่ใช่เนื้อสัตว์กินได้อย่าลืมนะคะวันนี้วันพระสวดมนต์บำเพ็ญกันด้วยเนาะไปก่อนละบ๊ายบาย